ถูกปรามาสแต่งเศรษฐีหวังสบาย เจ็ดดาราใช้ชีวิตดุจเจ้าหญิง ได้สามีรวยหมื่นล้าน บุญพาวาสนาส่ง สโลแกนเจ็ดคนดัง กับตำแหน่งภรรยาดีสามีรวย แสนจะโชคดีมีบุญ นอกจากบุญพาวาสนาส่งให้ได้สามีดีแล้ว ยังมีชีวิตดีดี ประหนึ่งนกน้อยในกรงทอง บอกเลยมีสาวน้อยสาวใหญ่แอบตาร้อนเผาอิจฉาในความ lucky in game and lucky in love ของพวกเธอเหล่านี้ แพทริเซียหลังเป็นสะใภ้ตระกูลหมื่นล้าน แม้สามีรวย แต่ไม่ขอหยุดทำงาน ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หวานกันขึ้นเรื่อยๆเลยก็ว่าได้ มาร์กี้-ราศีบาเลนซิเอกาจิราธิวัฒน์เพิ่งได้ตำแหน่งเมียมาไม่กี่เดือน แต่นางเอกสาวมากกี้ก็ทำหน้าที่สีภรรยาไม่บกพร่อง โดยเฉพาะเรื่องการดูแลความเรียบร้อยของคู่ชีวิต และต่อให้คู่รักเป็นทายาทหมื่นล้าน แต่เจ้าตัวขอไม่นั่งกินนอนกิน ยังรับงานในวงการเหมือนเดิมจ้า ตั๊กบงกชคงมาลาย เรียกว่าลบคำสบประมาทได้ราบคาบสำหรับตั๊กบงกชที่ก่อนหน้าเคยถูกปรามาสก่อนแต่งงานกับเจ้าสัวว่าจะไปไม่รอด เพราะทุกวันนี้เธอทำหน้าที่ทั้งภรรยาและแม่อย่างสมบูรณ์แบบ แถมยังทำงานหนังที่รักไม่นั่งรอสามีเปย์เงินให้ฝ่ายเดียว เปยปานวาดเหมมณีด้านอดีตนางร้าย เปยปานวาดตั้งแต่ยอมทิ้งชีวิตสาวโสด เข้าประตูวิวาห์กับนายทหารหนุ่มพ่อรวย ก็ผันตัวเป็นแม่บ้าน full time และตอนนี้ลงทุนกับแก๊งเพื่อนรักทำธุรกิจเกี่ยวกับเมคอัพ เห็นว่าขายดิบขายดี นี่สิแม่บ้านยุค สี่จุดศูนย์ ตัวจริงคุณแม่หน้าซ้าย พลอยชิดจันทร์ถึงจะเป็นเมียนักธุรกิจต่างชาติกระเป๋าหนัก แต่ก็ไม่ได้สบายอย่างที่คิด เธอเลือกที่จะเลี้ยงลูกสี่คนเองกับมือ จึงกลายเป็นครอบครัวแสนน่ารักอย่างที่เห็นบัวชมพูสหรัฐหันหลังให้วงการประมาณ สิบ ปีได้ หลังจากแต่งงานไป บัวชมพูเดินหน้าโฟกัส บทบาทเมียและแม่เต็มแบบสูบ แต่คนเคยทำงานมีหรือจะนิ่งเฉย หากิจกรรมทำตลอด จนทำธุรกิจขายเสื้อผ้าได้สามีนักลงทุนเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวดีไปอีก ชมพู่อารยาเป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นสำหรับครอบครัวของนางเอกตัวแม่แต่งงานกับน็อตวิสรุตสามีเจ้าของธุรกิจรวยหมื่นล้าน